เจริญธรรมปีใหม่อีกครั้งขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจง เจริญสติทำความสงบ อีกสักพักระยะหนึ่งเสียก่อนอดทนอดกลั้น ต่อทุกขเวทนาทางด้านร่างกายนั่งมานานหลาย นาที เราฝืนไปสักพักหนึ่ง ทำจิตของเราให้สงบทำใจของเราให้สบายโดยการ เจริญอานาปานสตินั่งตามสบายไม่ต้องพนมมือ ฟังไปด้วยน้อมระลึกรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆให้ทั่วท้องสัก 2-3 เที่ยว กายของเราก็รู้สึกว่าตั้งมั่นขึ้นมา จิตของเราก็สงบนิ่ง ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจ ที่วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกของเรานั่นแหละความรู้สึกรับรู้เวลาลมกระทบปลายจมูก เข้าก็รับรู้อยู่เวลาลมหายใจออกกระทบปลายจมูกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ เราพยายามกระตุ้นความรู้สึกตรงนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ พอรู้ตัวปุ๊บเราก็กระตุ้นความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจ สติของเราก็ตั้งมั่นขึ้น นิวรณ์ความเกียจคร้านต่างๆก็จะคลาย จิตของเราก็ปกติอยู่เราก็รู้ความปกติไว้เป็นหลัก จะลุกจะก้าวจะเดินก็ให้จิตปกติมีสติคอยดูรู้อยู่ การสร้างความรู้สึกตัว ส่วนมากพวกเราจะ ไม่ค่อยจะทำได้ต่อเนื่องกัน อาจจะทำได้เป็นบางครั้งเล็กๆน้อยๆตามความเป็นจริงเราต้องทำให้ต่อเนื่อง แล้วก็ ให้รู้เท่าทันจิตรู้ลักษณะของจิตจิตที่สงบเป็นอย่างไรจิตที่เกิดส่งออกไปข้างนอกลักษณะอาการเขาเป็นอย่างไร ลึกๆแล้วความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตของเราได้อีกอย่างไรทำไมจิตของเราถึงไปหลงความคิด จนเกิดอัตตาตัวตนบางทีจิตก็สงบอยู่แต่เราขาดการสังเกต ขาดการวิเคราะห์ ถ้าเราฝึกใหม่ๆมันก็อาจจะ มีการพลั้งเผลอเพราะความเคยชินเก่าๆมีการพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่พลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่ทุกคนก็มีบุญไม่ใช่ว่าไม่มีบุญถ้าไม่ได้สร้างบุญมาก่อนรับรองไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรอก สร้างบุญมาก่อนสร้างบุญมาดี จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็มีการพัฒนา ขึ้นมาเรื่อยๆจากเด็กเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการศึกษาได้รับการเรียน ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านกาลผ่านเวลารู้จักผิด ถูกชั่วดีอะไรเป็นกุศลหรือว่าอะไรเป็นอกุศลอะไรควรละอะไรควรเจริญ อันนี้เป็นการปฏิบัติอยู่ในระดับของสมมุติ แต่พวกเรา เลยไปนึกว่าไม่ได้ปฏิบัติทุกคนก็ปฏิบัติกันอยู่อาจจะปฏิบัติอยู่ในระดับ ต่างระดับกันเท่านั้นเองแต่เรื่องการเจริญสติการสร้างความรู้ตัวเข้าไปแยกจิตแยกความคิดแยกอารมณ์ตรงนี้เลย ที่พวกเราไม่ค่อยจะได้ทำกันก็เลยว่าไม่ได้ปฏิบัติ ถ้าบุคคลใดมันฝักใฝ่มันสนใจ มันน้อมเข้าไปสำรวจตรวจตาดูการควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ควบคุมได้บ้างไม่ได้บ้าง หรืออาจจะควบคุมได้ตลอดอันนี้ก็เป็นการ เข้าวัดนี่แหละทำกายให้เป็นวัดทำจิตให้เป็นพระเจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆแล้วก็เจริญพรหมวิหารสร้างตบะบารมีให้เต็มเปี่ยมศรัทธาของเรามีความเต็มเปี่ยมหรือไม่ศรัทธาเชื่อมั่น ในคุณพระรัตนตรัยเชื่อมั่นใน ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตาม การชำระสะสางกิเลสละความโลภละความโกรธ ละความตระหนี่เหนียวแน่นคลายความหลงละ มลทินต่างๆของจิตใจของเราจิตใจของเรามีความอิจฉาริษยาหรือไม่มองเห็นคนอื่นต่ำยกตัวเองสูง มองโลกในอคติ เราก็ต้องพยายามกำจัดออกไปให้มองโลกในทางที่ดีคิดดี ทุกคนก็มีความเสียสละ ทุกคนก็ได้ทำบุญให้กับตัวเราเองทำบุญให้ตัวเราทำบุญให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้อง ให้ญาติมิตรบริวารด้วยการให้อภัยทานอโหสิกรรม นี่แหละเกิดมา ถึงไม่ได้เสียทีเสียเที่ยวที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีโอกาสมากมากกว่าหลายคนหมื่น ร้อยคนพันคนล้านคนในโลกมนุษย์พวกเราที่ได้มาเกิดในประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่มีองค์ พระมหากษัตริย์เป็นประมุขอุปถัมภ์ศาสนาของเราด้วย แล้วก็เป็นประเทศที่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลักของประเทศด้วยพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรเราต้องมาศึกษาค้นคว้า สอนเรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์เรื่องอัตตาเรื่องอนัตตา สอนเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาคำว่าอัตตาเป็นลักษณะอย่างไรคำว่าอัตตาเป็นลักษณะอย่างไรอนัตตาเป็นลักษณะอย่างไร การเกิดการดับของจิตเป็นลักษณะอย่างไรเราต้องทำความเข้าใจกายทวารทั้งหกของเราทำหน้าที่อย่างไรอย่างเช่นตาก็ทำหน้าที่ดูหูก็ทำหน้าที่ฟัง เราต้องจำแนกแจกแจงแยกออกให้เห็นเป็นคนละส่วนจริงๆการฝึกหัดปฏิบัติจิตต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียรถ้าเป็นคนเกียจคร้านก็ยากที่จะเข้าใจต้องขยันหมั่นเพียรหมั่นชำระสะสางกิเลสหมั่นขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจของเราแม้แต่ความอยากเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องพยายามเอาออกจากจิต ในลึกๆเราอยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมาอยากจะรู้ธรรมเราก็ต้องดับแต่การกระทำของเราก็ให้ถึงพร้อมเราก็จะได้อานิสงส์ตรงนั้นไม่ใช่ว่าไม่ให้เอาไม่ให้มีไม่ให้เป็น ให้เอาให้มีให้เป็นด้วยสติให้เอาให้มีด้วยเป็นด้วยปัญญาของเรา รู้จักหน้าที่รู้จักรับผิดชอบ ถึงเราจิตของเรายังไม่หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นก็ให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ ก็เป็นสิ่งที่ดี ขอให้ทุกคนพยายามพากันหมั่นสร้างคุณงามความดีใส่จิตใส่ใจของตัวเราเองเอาไว้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างคุณงามความดีอะไร คิดดีก็เป็นบุญทำดีก็เป็นบุญทำกายให้เป็นบุญทำใจให้เป็นบุญทำวาจาให้เป็นบุญตลอดเวลา อะไรที่จะเป็น อกุศลนำความทุกข์มาให้เราก็พยายามละพยายามห่างให้ไกล สักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีก็พยายามขยันหมั่นเพียรกัน อยู่ที่ไหนถ้าเราเกียจคร้าน เราก็จะไม่ เดินไม่ถึงจุดหมายปลายทางเราต้องพยายามขยันหมั่นเพียรทั้งภายนอกทั้งภายใน ภายนอกก็คือสมมุติโลกธรรมต่างๆที่เราก็ไปยุ่งเกี่ยววัตถุต่างๆอย่างเช่นเรามาในวัดนี้ เรามาอาศัยสถานที่อยู่เราก็ต้องพยายามเคารพสถานที่ เคารพกันในธรรมรู้จักสร้างประโยชน์รักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องส้วมห้องน้ำที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน เราทำดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อยหรือไม่ถ้าเรารู้จักรับผิดชอบอยู่ที่ไหนก็สบายอยู่คนเดียวก็สบายอยู่หลายคนก็สบาย รู้จักแก้ไขปรับปรุงตัวเองตลอดเวลาบุคคลที่มีสติมีปัญญามีบุญจะหมั่นพร่ำสอนตัวเองตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องไปให้คนอื่นเขาหมั่นพร่ำสอนให้ จะพร่ำสอนตัวเราเองอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรแก้ไข อะไรถูกต้องหรือไม่ถูกต้องจากน้อยๆไปหามากๆเดี๋ยวก็จะเต็มรอบเองก็ต้องพยายามกันนะ เอาล่ะวันนี้ก็ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนจงพบประสบถึงแต่ความสุขความเจริญในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป